Uh oh, so well wow, nice. look at this. Nice. Khab, thank you. Thank you, thank you. Uh, yeah, very good. Wow. Good, yeah. You should try. It looks very good. Love, love. You Should try Love first. Oh you want something else? Yeah, i Let me try. Oh, yeah. Spicy. Oh, that is just powder. <coughs> ออันนี้อะไรครับเนี่ยกระพราผัดกระเพราเป็นกุ้งตัวใหญ่เลยนะครับที่กระบี่นั่นเองเดี๋ยวชุด try this first อ้ว้าวอานนี้เคยนะแนง yes ไก่าแพนงไก่ใช่ใไร yes thank you w o ว wow t นี s ก็เลยนะ t h i prawns ดสโอ้ยยัง n งก try this แนงนะครับทุกคนแบบเขาไปเซนแบบ ใส่ถ้วยแบบถ้วยไทยใช่ไหมแล้วแบบมันดูสวยอะ่ะต่างชาติที่มากินที่นี่ชอบนะคือผมมาวันแรกแล้วแบบอ่าน,นีครับอันนี้คือนี s ส Small eggplant The small eggplant is f o m by Canby Australia well, you can มะเขือมะ<า>เขือพวงใช่ไหม Sometimes Sometimes but not every time อันนี้เป็นมะเขือพวงนะครับที่ออสเตรเลียค่อยมีกันนะ i you these peas in australia because they look the same. that man. good. all right, <laughs> let me try. i have to my it looks similar, but i cook really similar without the eggplant. yeah, without the eggplant. yeah, there are all this thing but i cook with like a big piece of chicken. มาชิคเกินเบรสเทสมอรไทยเด่นไหมมอไทยเด่นมากคุกเพราะว่าสิ่งที่พวกเขามีนี่ครับทุกคนอร่อยอร่อยทุกอย่าง ครับนี่เป็นผัดกะเพรากุ้งนะครับเจ้าของผัดกะเพรากุ้งผัดกะเพรากุ้งนี่หางนี่เ้ยอ๋ออืมอืมอร่อยไหมผัดกะเพรานะครับทุกคน โอ้ยโอ้ยทิ้งสักแค่โนะใช่ที่ต่า f นะให้ผมลองชิมนี่มนชอซอสว่าซอสเยอะไปผมไม่ได้ใส่แล้อย่างไรยังไงนะครับแต่เป็นชิ้นก็โอเคนะครับก็มาใส่แล้วก็ซอสเดี๋ยวมากินด้วยกันนะครับกุ้งกุ้งเขาเใหญ่นะ มาครับมากินข้าวด้วยกันอร่อยอืมโน้ยอีเฟนก็น่ารู้เชฟลายปักกับเผาบัดว่า the sauce dark color <Yeah. S 1> they use dark soy sauce อ๋อ must be south Thailand might be s o m e t h e y do here yeah yeah because we not do this Uh huh. ใช่เป็นซอสสิซอสซอสสิซ,อส,สซอสหวานดำนะครับที่ก็ทำแบบเอามาผัดหมี่ผัดอะไรอย่างเงี้ยนะรสชาติอร่อยนะแต่ผมว่ามันปแปลกงไปไม่เหมือนรสชาติแบบภาคกลางนะชิ้นใหญ่ครับโอเคนั่นแหละนะครับทุกคนเนาะเนี่ยการรอบ <laughs> no, it's not possible. Ah! <laughs> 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 You're right. I yeah, tell you.